สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เสียงสบายชาแนลมีดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม ของชาวราศีมิถุนมาฝากค่ะ ดวงจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับฟังกันได้เลยค่ะ เปิดดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีมิถุน จะมีข่าวดีให้ฉลอง ช่วงนี้เงินไหลเข้าในทุกทาง ได้เงินเดือนเพิ่ม มีรายได้และกำไรจากธุรกิจ มีเกณฑ์รับโชคลาภจากคนใกล้ตัวอีกด้วย ส่วนด้านการงาน ควรเตรียมตัวพร้อมอยู่เสมอ โดยเฉพาะด้านความรู้และทักษะความสามารถ อาจจะถูกทดสอบฝีมือ หรือแข่งขันโดยไม่ทันตั้งตัวก็ได้ ควรปรับสภาพแวดล้อมในบ้าน หรือที่ทำงานให้มีแสงสว่างเพิ่มมากขึ้น เสริมดวงชะตาเพื่อให้มีสติปัญญาและความขยันหมั่นเพียร ชาวราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ดวงการงาน มีงานมีโอกาสมาให้เลือก ควรเลือกที่ดีมารีบทำ ถ้าช้าอาจจะไม่ได้อะไรเลย จะมีปัญหาความล่าช้า ทำให้เกิดความเบื่อหน่าย แต่จะเข้มแข็งเด็ดขาดขึ้นได้ในช่วงหลัง ผลักดันงานให้สำเร็จ ถ้ารู้สึกงานไม่มั่นคง ไม่ถูกใจ ลองเริ่มหางานใหม่ จะมีโอกาสได้ในช่วงปลาย ดวงการเงิน กระแสเงินหมุนเวียนดี มีเงินไหลเข้ามาจากหลายทาง เป็นจุดรวมเงินของหลายฝ่าย มีข่าวดีให้ฉลอง จ่ายเยอะกับการเข้าสังคม จัดสังสรรค์ ได้เพิ่มเงินเดือน รายได้ กำไร มีโชคจากคนใกล้ตัว ดวงความรัก คนโสด รักใครชอบใครให้ไปบอก ใจเย็น ใจดีกับคนที่หมายปอง ระวังมีคนรอแย่ง จะชนะเพราะขยันเอาใจ จะหารักให้ออกไปที่ใหม่ๆ ที่ที่น่าตื่นเต้น ทำกิจกรรม คนที่มีคู่ ชิดกันไว้ พูดสิ่งดีๆ อย่าใจร้อน รักจะดีเองจะมีมือที่สามมาแทรก
อาจ
ช่วงเผลอ ช่วงทะเลาะกัน ดวงสุขภาพ แข็งแรง เพราะดูแลสุขภาพดี รู้สึกแข็งแกร่ง ระวังปวดกล้ามเนื้อ เครียด ออฟฟิศซินโดรม ข้อควรระวัง ควรเตรียมตัวพร้อมอยู่เสมอ โดยเฉพาะด้านความรู้ และทักษะความสามารถ อาจจะถูกทดสอบฝีมือ หรือแข่งขันโดยไม่ทันตั้งตัวก็ได้ เคล็ดลับเสริมดวง เสริมดวงชะตาเพื่อให้มีสติปัญญา และความขยันหมั่นเพียร ควรปรับสภาพแวดล้อมในบ้าน หรือที่ทำงานให้มีแสงสว่างเพิ่มมากขึ้น ชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนสิงหาคม ถือว่าเป็นดวงที่ดีทีเดียวเลยนะคะ อย่าลืมนำเคล็ดลับเสริมดวงและก็ข้อควรระวังไปปรับใช้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ สวัสดีค่ะ